อ่ะ อันนี้ก็ จริงคำถามเนาะหลายคนถามว่าแล้วตกลงเราเล่นรอบหรือทนรวยดีกว่ากัน นะครับ ดูตลาดหุ้นไทยเนี่ยหุ้นที่ขึ้นเยอะๆเนี่ยอย่างไมเนอร์นี่ขึ้น90เท่านะ90เด้งนะครับ Microsoft ขึ้นกี่เด้ง Microsoft เนี่ยเข้าตลาดขึ้น 4,500 เด้ง เยอะป่ะ ถ้าใส่ไป 100,000 วันนี้มี 100,000 จะกลายเป็น450ล้านนะ พระเจ้าช่วยมันจะเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยหรือเปล่า Microsoft ไม่เกิดเพราะอะไร เราไม่มี global company อเมริกาที่มันมีหุ้นแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่า อเมริกาเนี่ย product ที่สำเร็จในอเมริกาสามารถขายได้ทั่วโลกแต่นั้นมันง่ายมากในการ copy ไปทั่วโลกนะครับอย่างบ้านเราหุ้น ที่มีผมว่ามี100เด้งมีแต่ไม่มีพันเด้ง นะครับ แต่ถามว่าณวันนี้คุณซื้อ Microsoft วันนี้ คุณว่ามันจะขึ้นอีกกี่เด้ง เริ่มน้อยแล้วเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะมันเริ่มเป็น mainstream แล้วมันวันนี้มันมีแต่ข่าวดีแล้วคุณนึกภาพออกไหมวันนี้มันคือสุดยอดของ AI ต่อไปเขาเป็นคนที่นำเทรนด์อยู่อย่างเงี้ยฟังดูเป็นไง ฟังดูเหมือนคนที่อยากจะซื้อไปหมดแล้ว คนที่จะซื้อใหม่ก็จะแบบเริ่มลังเลจะซื้อดีไหมนะครับเนี่ย Microsoft รอบแรกเนี่ย ขึ้น600เท่าหลังจากนั้นรอบถึงปัจจุบันเนี่ยขึ้นมา30เท่าแล้วนะครับ เอาง่ายๆบิลเกตยังไม่ถือเลย บิลเกตเอาเงินส่วนใหญ่ทำไงครับ ถ้าเขาถือ Microsoft แล้วเขาไม่ขายเลยนะวันนี้บิลเกต ยังรวยที่สุดในโลกอยู่เลยนะ รวยแบบทิ้งห่างคนอื่นเลยอะ ทำไมบิลเกตมองไม่เห็น เพราะอะไรครับ จริงๆไม่มีใครมองเห็นที่ผมบอกแล้วมันอยู่ที่ money management ผมว่าบิลเกตทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะเขาไม่รู้หรอกว่าวันนี้ Microsoft จะสามารถนำเทรนด์ AI เพราะจริงรอบที่ผ่านมา Microsoft ตกกระป๋องไปแล้วนะตอนที่มี Google อ่ะ คือแบบแพ้แล้วอ่ะแต่อยู่ดีมันผมพลิกกลับมาโอ้โหพระเจ้าช่วยนะครับจริงเพื่อนบิลเกตก็เป็นคนที่รวยมากๆเนอะอะไรนะสตีฟบาลมอร์ป่ะที่เป็น ผู้บริหารที่เรียนมาด้วยกันเนาะ นะครับคนนั้นถือหุ้น Microsoft เยอะมากนะ แล้วไม่ขายด้วย นะครับ Amazon โอ้โห Amazon เป็นไง ไม่ใช่ร้านกาแฟนะครับ นี่ คุณต้องทน23ปีมันจะขึ้น630เด้ง เป็นไง เหมือนอะไรป่ะเหมือนที่ดิน เหมือนที่ดินเมืองไทยนี่แหละถูกป่ะ แต่ก่อนไร่ละหมื่นวันนี้ไร่ละ10 ล้านอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ Nvidia ปีที่แล้วถ้าไม่ได้ซื้อโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซื้อ Nvidia นะ ตอนปี 2023 วันนี้ขึ้น 10 เท่า 10 เท่า มีไซอะไรให้เราซื้อได้บ้าง มีไหม มีเหมือนกันนะมันย่อเยอะนะมันย่อเยอะ จากตรงนี้ย่อลงมาเนี่ย และตรงเนี้ย RSI มันไม่เคยแตะ oversold เลยแปลว่าหุ้นตัวนี้เป็นไงครับ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
หุ้นตัวนี้มันพระเจ้าชัดๆ คุณดูมันไม่เคยแตะข้างล่างเลย มีสินทรัพย์อะไรที่ไม่เคยแตะข้างล่างบ้าง บิทคอยน์ไม่เคยแตะข้างล่าง บิทคอยน์ลงมาแค่นี้เองนะ ไม่เคยแตะ oversold เลยเป็นไง มันแค่อยู่ตรงกลางๆนะแค่ดังนั้นพวกนี้ตรงกลางต้องซื้อแล้วเห็นไหม นะครับ มาอีกตัวก็ Nvidia แล้ว Nvidia เอ้ย Nvidia N เอ๊ะใช่ป่ะ Nvidia นี่ ความยากอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้คือปี 22 ปี 2022 22 หุ้นลงเท่าไหร่ เนี่ยคุณเห็นไหมเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ 70% ถ้าคุณจะทนรวยได้คำถามคือคุณทนเห็นเงินคุณหายไป 70% ได้ไหม ถ้าได้ เราทนรวยได้ถ้าไม่ได้ต้องเล่นรอบแล้ว นึกภาพออกไหม แต่เล่นรอบมีโอกาสพลาดไหม จริงๆเล่นรอบยากกว่า ทนรวยนะ ทนรวยคืออะไรทนรวยคือคุณเห็นหุ้นต่ำใช่ไหม คุณเอาเงินซื้อไปเช่นคุณใส่เข้าไปแบบอ่ะคุณเห็นหุ้นตัวหนึ่งไปแบบใส่เข้าไปล้านหนึ่งจบแล้ว แล้วปล่อยมัน แต่การเล่นรอบคือคุณต้องดูว่าตรงนี้ถูกเพียงพอหรือเปล่า ถูกไหมพอมันขึ้นไปถึงพอ วอลุ่มมันเยอะมหาศาลตรงนั้นต้องเป็นจุดขายเล่นรอบต้องซื้อตอนที่เจ้าของไม่อยากให้คุณซื้อ แล้วต้องขายตอนที่เจ้าของ อยากให้คุณซื้อ ตอนไหนที่เจ้าของไม่อยากให้คุณซื้อ เจ้าของเก็บอยู่รู้ได้ไงเจ้าของเก็บดูยังไง ต้องถามก่อนเจ้าของเก็บตอนไหน เจ้าของเก็บหุ้นตอนแพงป่ะ อันนั้นเจ้าของไม่รู้เรื่องติดหุ้นตัวเองมีไหมมีนะครับเจ้าของที่ฉลาดเขาจะทำไง เขาจะดูไซเคิล เขาจะเก็บตอนไหนครับ เก็บตอนหุ้นมันถูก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 ดูจากอะไรเมื่อกี้งบก็ได้ใช่ไหม ดูจาก โห price per book ต่ำมากๆเลยหรือว่าดูจากอนาคตเทียบกับปัจจุบันมันยังโหอนาคตมันยังดีอีกเยอะคือส่วนใหญ่เจ้าของจะซื้อตอนที่ มันไม่ใช่จุดที่ดี ถ้าบริษัทดีนะ แล้วเขาขายตอนไหน ขายในจุดที่ ดีเท่านั้น ส่วนใหญ่เจ้าของจะขายในจุดที่เป็น overbought อย่างนี้ อย่างเงี้ย การลงครั้งเนี้ยเจ้าของผมว่าเจ้าของหรือรายใหญ่ต้องขายเยอะมากหุ้นถึงจะลง 70% นะ คำถามคือหุ้นลง 70% ใคร hurt ที่สุดใครเจ็บที่สุด จริงๆคือเจ้าของนะ เพราะเขาถือเยอะที่สุด ถูกไหม งั้นแปลว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าคุณเป็นเจ้าของคุณไม่ขายเลยก็ได้ป่ะ แล้วถือไปจนสุดเลยรวยกว่านี้ไหม รวยกว่านี้แต่เขาต้องขายไหม เขาต้องขาย เพราะเขาหนีไซเคิลไม่ได้คุณเข้าใจป่ะ คือสุดท้ายแล้วถ้าเขาไม่ขายมันจะมีคนขายแล้วมันกลายเป็น cycle พอเป็น cycle ขาลงกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ขายอยู่ดีก็ซวยถูกไหม มันเหมือนอเมริกาตอนนี้ที่บอกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะถ้ามองไปอนาคตอเมริกาก็คงจะดีกว่านี้ป่ะ แต่ทำไมหุ้นมันอาจจะถึงจุดที่มันจะต้องลงเพราะอะไร เพราะว่า cycle มันสำคัญที่สุดอ่ะคุณนึกภาพออกป่ะเราหนี cycle ไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ว่าเรารู้มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่เราจะทำคือเราจะทำยังไงเราต้องตัดสินใจเองตรงนี้เป็นเรื่องที่โอ้โหละเอียดอ่อนมากๆนะครับแต่นี่คือสิ่งที่มันจะหายไปถ้าคุณทนรวยนะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000